เป็นแค่ยามแท้ๆยังกล้าเรื่องมากอีกเหรอฮะ แกเพิ่งมาใหม่ไม่ใช่หรือไง ปกติฉันก็ขึ้นไปหาพี่สาวฉันได้ตลอดอะทำไมรอบนี้ต้องมาทำเป็นเรื่องมากด้วยฮะแกรู้ไหมว่าพี่สาวฉันเป็นใครอะฮะ
คุณครับผมไม่ทราบหรอกนะครับว่าพี่สาวคุณเป็นใครมาจากไหนแต่ในเมื่อคุณแต่งกายไม่สุภาพแล้วก็มีบัตรพนักงานเนี่ย ผมคงไม่ให้อนุญาตให้คุณขึ้นออฟฟิศได้นะครับ กฎก็คือกฎครับเพราะถ้าผมยกเว้นให้คุณเนี่ยผมก็จะมีความผิด ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
โอ๊ย ทำไมแกนี่มันเรื่องเยอะจริงๆเลยฮะคอยดูนะฉันจะโทรหาพี่สาวฉันให้เขาไล่แกออกไปเลยอีกยามกระจอกเลย ฮัลโหล พี่พิซซ่า เนี่ย ไอ้ยามใหม่ที่มันเพิ่งเข้ามาเนี่ยมันมาทำเป็นวางท่าใส่จอมแล้วก็ไม่ยอมให้จอมขึ้นไปหาพี่ข้างบนอ่ะ พี่มาจัดการให้จอมเลยนะ
ไอ้ยามคนไหนเนี่ย วุ่นวายมันไม่รู้หรือไงว่าพี่เป็นใครจอมรอพี่อยู่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ลงไป
ได้ค่ะ ฉันบอกแกแล้วแกไม่เชื่อฉันเอง เตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลยไอ้ยามฉันตับ
แกกล้าดียังไงฮะ มาทำงานได้3 วันเนี่ย มาทำซ่า แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร เดี๋ยวฉันจะแจ้งHR ให้ไล่แกออก
คุณครับผมยังไม่ได้พูดจาหยาบคายใส่คุณหนูคนนี้เลยนะครับ คุณหนูคนนี้เนี่ยเขาแต่งกายไม่สุภาพแถมยังไม่มีบัตรพนักงาน แล้วถ้าผมยกเว้นเนี่ยคุณหนูคนนี้เนี่ยแล้วถ้าหัวหน้างานผมมาผมจะไม่โดนเล่นเหรอครับ
ไอ้ศักดิ์หัวหน้าแกนะแค่มันเจอฉันเนี่ยมันก็กลัวขี้หดตดหายละ โอ๊ย ขี้เกียจจะเสวนาไปจอมเราไปหาอะไรกินดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาคิดบัญชีมันทีหลัง
ดีค่ะ
คุณครับ
เอาครับ
ผมขอดูบัตรพนักงานด้วยครับ
เอาบัตรพนักงานพอดีผมอยู่ที่รถนะครับ <laughs> แต่ผมเป็นพนักงานที่นี่จริงๆนะครับทุกคนรู้จักผมหมดเลยขอไปหยิบของแป๊บเดียวเอง
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมคงให้คุณขึ้นไปไม่ได้หรอกนะครับ ยังไงผมรบกวนคุณเนี่ยให้ไปเอาบัตรพนักงานมาให้ผมด้วยนะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปเอาบัตรมาให้แล้วกันนะแต่ถามหน่อยเถอะพวกคุณเอ้ย
ครับผม
นี่มาทำงานนี่กี่วันแล้วเนี่ยดูเคร่งครัดกฎระเบียบดีจังเลย
<laughs> พอดีผมมาทำงานได้ประมาณ3 วันแล้วครับพอดีหัวหน้างานผมเขาเนี่ยเคร่งเรื่องกฎระเบียบมากเลยครับ
<laughs> เออดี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  เอาไปเลยเดี๋ยวไปหยิบมาให้
ครับผม ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ขอบคุณครับ
ครับ
อ้าวคุณ มาอีกแล้วเหรอครับ คราวนี้เนี่ยได้เอาบัตรมาหรือเปล่าครับ เมื่อวันก่อนคุณเนี่ยหายไปเลยนะครับ
<laughs> เมื่อวานผมว่าจะขึ้นไปหยิบของแป๊บเดียวบังเอิญกลับไปที่รถมันอยู่ในรถละผมขี้ลืม
อ๋อ
<laughs> เลยกลับไปเลย
<laughs> แล้ววันนี้คุณได้เอามาหรือเปล่าครับเพราะถ้าคุณไม่ได้เอามาเนี่ยผมก็ให้คุณขึ้นไปไม่ได้นะครับ
<laughs> เออว่ะ บัตร สงสัยว่า ตาเอ๋ <laughs> อยู่นี่เอง
อ่า ขออนุญาตนะครับ
ครับ
คุณชาลีนะครับ คุณชาลี คุณชาลี เฮ้ย คุณชาลีเจ้าของบริษัทซีรีส์สยามเหรอครับ ผมต้องขอกราบขอโทษด้วยครับท่าน ขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรหรอก คุณรักษากฎระเบียบวินัยของบริษัทเนี่ย มันไม่มีความผิดหรอกคุณ เมื่อวานผมยังโทรถามเลขาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับรปภ. เขาก็เล่าให้ฟังว่ารปภ.คนใหม่โดนคุณพิซซ่าเฉ่งซะ มีเรื่องมีราวก็โดนตบหน้าด้วยนี่ ใช่ไหม เจ็บไหมล่ะ
อ๋อ เออ ใช่ครับ แต่ว่า ไม่เป็นไรครับท่าน ไม่เจ็บครับ
<laughs> น่ารักจริงๆผมมีแผนอะไรบางอย่าง ผมว่าเนี่ย บางคนที่มันมีอำนาจ มันก็ใช้อำนาจในทางที่ผิด แบบนี้ผมไม่ชอบ นิ้วไหนร้ายผมจะตัดนิ้วนั้นทิ้ง เพื่อรักษามือไว้ไม่ให้มันเน่าทั้งมือ
เอ่อ
คุณถอดเสื้อมา
ท่านจะทำอะไรเหรอครับ
เอาเถอะนะถอดมาให้ผม ผมมีอะไรเล่นหน่อย คุณครับ
นี่แก อ๋อ ยามใหม่สินะ คนเก่าคงโดนไล่ออกไปแล้วละสิท่า แกถึงได้ไม่รู้จักฉัน เอางี้นะฉันจะขึ้นไปหาพี่สาวฉันที่เป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่อยู่ที่ชั้น5ชื่อว่าคุณพิซซ่าโอเคนะ
ครับคุณครับ คือไม่อนุญาตนะครับคือตอนผมอบรมเนี่ย เขาเน้นมากเรื่องของระเบียบแล้วก็กฎของบริษัทนะครับถ้าคุณไม่มีบัตรเนี่ย คุณก็ต้องออกไปนอกพื้นที่นะครับเชิญนะครับ
หยวนหยวนให้หน่อยไม่ได้หรอเนี่ยเดี๋ยวฉันก็ขึ้นไปแป๊บเดียวแล้วฉันก็ลงมา แกน่ะอ๋อ คุณน่ะให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงโอเคไหม
คุณครับ ผมเชิญคุณออกนอกบริษัท หรือจะให้ผมหิ้วปีกออกไปครับ ผมบอกตรงนะครับผมไม่อยากทำผู้หญิงนะครับ
แกนี่พูดไม่รู้เรื่องเลยไงฮะ ได้ งั้นเดี๋ยวฉันจะโทรหาพี่สาวฉัน ให้มันรู้ ว่าวันพรุ่งนี้ก็จะได้โดนไล่ออกหรือเปล่า เตรียมตัวไปเถอะ เจอดีแน่ ฮัลโหลพี่พิซซ่าคะ ใช่ตอนนี้จอมอยู่ข้างล่างอะค่ะ อยู่กับไอ้ยามบ้าที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย สงสัยจะมาใหม่ถ้ามาเป็นไม่ยอมให้จอมขึ้นไปหาพี่ แถมมันยังจะบอกว่ามันหิ้วปีกจอมออกไปข้างนอกด้วยนะคะ พี่เนี่ยรีบลงมาจัดการให้จอมเลยนะ ให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงค่ะ ใช่ค่ะ ก็เจอดีแน่ ถึงตอนนั้นเนี่ยต่อให้แกจะมาขอร้องขออภัยฉันนะฉันก็ไม่ยกโทษให้แกหรอกจำเอาไว้
ไอ้ยามหน้าโง่
เอ๊ะ ว่ายังไงล่ะครับ
แก แย่แล้ว
คุณพิซซ่าคุณเป็นอะไร คุณทำหน้าเหมือนคุณโดนผีหลอก จะมาไล่ยามออก ฮะ ไหนก็บอก น้องคุณบอกจะให้คุณไล่ยามออก เอาเลยครับไล่เลยครับ ไล่ผมเลยครับไล่ดิครับคุณ
ไล่มันสิมัวแต่ทำอะไรพี่
ไหว้ท่านสิ ท่านเป็นประธานบริษัทซีรีส์สยาม
ไอ้ยามกระ ท่านประธาน บริษัทซีรีส์สยาม หนูขอโทษนะคะ หนูขออภัยนะคะขอกราบขออภัยจริงๆค่ะหนูไม่รู้ความค่ะหนู ให้อภัยหนูนะคะ
ไม่ต้องพูดแล้ว เต้คุณลิซ่า ผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ เมื่อวานนี้ที่คุณทำร้ายร่างกายยาม และพยายามจะไล่เขาออกทั้งที่เขารักษากฎระเบียบของบริษัทเป็นอย่างดี คุณทำแบบนี้คุณตัดอนาคตเขานะคุณ พฤติกรรมแบบคุณเนี่ย มันจะทำให้บริษัทเราดูแย่ลง ผมถือเป็นภัยของบริษัทเลย เอาอย่างนี้ ผมจะย้ายคุณไปอยู่สาขาต่างจังหวัด แล้วคุณก็ต้องปรับปรุงพฤติกรรมของคุณด้วย ถ้าคุณนิสัยยังไม่ดีขึ้น ผมจะไม่ย้ายคุณกลับมา เข้าใจไหม
ท่านประธานคะ หนูต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ หนูจะปรับปรุงแก้ไขค่ะ จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
นี่ไงผมเมตตาแล้ว ถ้าผมไม่เมตตาผมไล่คุณออกไปแล้ว เตรียมไปเก็บของได้แล้วไป
แต่ท่านคะหนู
ไป
ท่านครับ คือผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมเป็นตัวปัญหาทำให้บริษัทท่านวุ่นวาย คือ งั้นผมขอพิจารณาตัวเองแล้วกันนะครับ
ดี คุณไม่ต้องมาเป็นรปภ.ที่นี่แล้ว ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมขอแต่งตั้งคุณเป็นผู้จัดการฝ่ายรักษาความปลอดภัยของบริษัทซีรีส์สยาม
อ๋อ อ๋อ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับท่าน
คนดีต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทน ตั้งใจทำความดีต่อไปนะ
ได้ครับ